สวัสดีครับผม MPS Studio วันนี้ผมก็จะมารีวิวช่องเพื่อนนะครับน้องๆเป็นช่องใหม่ที่เพื่อนผมตั้งขึ้นนั่นก็คือ ช่องกอ หน้า สตูดิโอ กอ หน้า สตูดิโอ
อย่าไปพูดถึงมันเลยครับ พูดถึงมันเลยครับ พูดถึงมันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กับผม กล้องหน้าฮีสตูดิโอครับ วันนี้ผมจะมารีวิวช่องใหม่ของผมเอง อันนี้ก็คือเพื่อนของผมครับ ชื่อพิษครับ และช่องของมันนี่ MPS Studio ตรงนี้ครับ
MPS Studio
ขึ้นตรงนี้ครับ ยังไงทุกคนก็ฝากติดตามนะครับคอนเทนต์ของช่องผมก็จะมีเกี่ยวกับการทำเกี่ยวกับสาระความบันเทิงทั่วไปแล้วก็ คลิปทั่วไปกิจกรรมแล้วก็เกมทุกอย่างครับ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับครับผม
ว้าว
มึงไปไกลๆ